ผมหยิบขึ้นมานะครับ ตามภาพนี้ก็คือเลข 99 นะครับ ตัวเลข 99 แทนโลกแห่งจิตวิญญาณก็ได้ แทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนมิติลี้ลับหรือจักรวาล สิ่งที่สูงถัดมาก็คือความสมบูรณ์ การได้กินได้เที่ยวได้ใช้เงินเสพสุขสุขนิยม ถัดมาตัวเลข 77 77 ตรงข้ามกับ 66 ในแง่ของความทุกข์ เมื่อกี้ความสุขใช่ไหมครับ สุขนิยม อันนี้คือทุกข์นิยม มันจะแทนความลำบาก ความต้องผจญกับความทุกข์ความทรมาน ยากแค้นไม่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งผมอาจจะตีความแบบปกติคงไม่ได้ มันจะมีความ ลึกซึ้งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเคยอุดมสมบูรณ์ และทุกวันนี้ก็ร้างแทบไม่เหลือเศษซากมองไม่ออกแล้วว่ามันเป็นที่ที่เคยเจริญ แต่ที่จุดนี้จะมีความพิเศษ ซึ่งในวันนี้ผมอาจจะไม่มั่นใจฟันธงว่าเป็นที่แบบไหน เชื่อว่าด้วยแรงตั้งใจอธิษฐานของเราและท่าน น่าจะได้พบกับสถานที่มหัศจรรย์ใน EP ถัดไปครับ
สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งนั้นต้องดับสูญเป็นธรรมดา และสถานที่นี้ก็เช่นกัน
ที่เรามานั่งตรงเนี้ยคือวัดแก้วฟ้า หลายคนอาจจะไม่รู้จัก ถ้าคนอยุธยาบางคนยังไม่รู้จักเลยวัดแก้วฟ้า แต่วัดแก้วฟ้าเนี่ยบอกก่อนนะครับ ประวัติเนี่ยอาจจะไม่ได้กล่าวถึงมากมายนักว่าใครค่าสร้างขึ้นสมัยใดแต่ว่าถ้าเราดูจากศิลปะของวัดแก้วฟ้าเนี่ย น่าจะใหญ่โตเพราะว่าหนึ่งฐานเจดีย์หรือฐานพระปรางเนี่ย ก่อด้วยศิลาแรง นะครับ
ใช่
ฐานสี่เหลี่ยมใหญ่มากเรียกฐานไพทีแต่ว่าองค์ระฆังเนี่ยองค์ระฆังไม่ว่าจะเป็นองค์ระฆังเจดีย์ทรงระฆังหรือเจดีย์ทรงปางเนี่ยมันไม่เหลือแล้วเพราะมันพังมาแล้วแต่ดูจากด้านหน้าถัดมาเนี่ยตรงเนี้ยข้างหน้าเราเนี่ยเป็นพื้นพระอุโบสถยังมีเสาเหลืออยู่ต้นหนึ่งให้เห็นร่องรอยของความเป็นโบราณสถานเพราะนั้นตรงฐานโบสถ์เนี่ยอาจจะใหญ่มากนะครับแต่ว่าช่วงเวลาผ่านไปหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วผู้คนมาจับจองพื้นที่อยู่อาศัยกันมันก็เลยสร้างบทบังสร้างทับถมกันไปทำให้พื้นที่ของวัดเนี่ยเหลือแคบลงแคบลงถ้าเราอยากจะได้พื้นที่ ดูว่ามันกว้างขนาดไหนเราต้องมีการโยกย้ายบ้านคนออกแล้วก็ขุดแต่งและบูรณะเนี่ยเราจะรู้เลยว่าพื้นที่ของวัดแก้วฟ้าเนี่ยใหญ่ขนาดไหนแต่ถ้าเราดูในกลุ่มโบราณสถานที่อยู่ทางใต้ของเกาะเมืองอยุธยาเนี่ยเช่นตั้งแต่
วัดมากมาย
วัดพุทธไทยสวรรค์มาเนี่ยเราถือว่าเป็นวัดพระอารามหลวงอยู่แล้วล่ะวัดแก้วฟ้านี่ก็เป็นหนึ่งที่เป็นวัดค่อนข้างใหญ่ของอยุธยา
โอเค
ถ้าเปรียบเทียบจะเท่ากับวัด
ถ้าเราเปรียบเทียบพื้นที่ก่อนนั้นแล้วก็ฐานเจดีย์เนี่ยฐานของเจดีย์วัดแก้วฟ้าเนี่ยน่าจะพอๆกับวัดฝั่งอยุธยาเช่นวัดธรรมนโกฏเพราะวัดธรรมนโกฏก็มีฐานปางเหมือนกันมีวิหารอยู่ด้านหน้า
วัดสมณโกฏเป็นฐานปรางแต่ว่า พระเจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์ระฆังนะ
เจดีย์ระฆังแต่ว่า
ก็น่าจะเอาสักวัดที่ข้างวัดสมณโกฏเอาอะไร
กุฎีดาวเหรอ
กุฎีดาวมากกว่า
อาจจะเป็นไปได้ฐาน
เพราะ ทรงเจดีย์คล้ายกันแต่เพราะนั้นไปปรางหมด
อาจจะเป็น สรุปเราก็คิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นเมืองมาแล้วแต่ล่มสลายเนี่ยคือล่มสลายหลังจากกรุงศรีอยุธยาเสียเมืองให้แก่พม่าเมื่อปี 2310 เพราะฉะนั้นพอลาเสียกรุงเนี่ยบุคคลที่อยู่ในเกาะเมืองหรือนอกเกาะเมืองก็จะต้องหนีศึกสงครามกันหมดปล่อยให้ทิ้งเป็นเมืองร้างจนกระทั่งในสมัยรัตนโกสินทร์ก็มีผู้คนค่อยๆทยอยกลับมาจับจองพื้นที่อยู่อาศัยปักหลักสร้างบ้านกันเรื่อยมา
ก็ขอบอกว่าหลักฐานวันนี้ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่หลักฐานในอนาคตข้างหน้า
ครับ
อาจจะใหม่กว่านี้ดีกว่านี้ชัดเจนกว่านี้ขอบคุณครับ
เพราะด้วยความเก่าเกินไป จนเหลือแต่ซากปรักหักพัง อีกทั้งยังมีการตั้งรกรากที่อยู่อาศัยของบ้านเรือนเป็นจำนวนมาก ทำให้การขุดค้นพื้นที่ตรงนี้ไม่ค่อยจะสะดวกมากนัก แต่อย่างน้อยก็พอจะทราบได้ว่า วัดร้างแห่งนี้เป็นโบราณสถานที่มีขนาดใหญ่มาก คาดว่าครั้งหนึ่งในอดีต วัดแห่งนี้ต้องเป็นวัดที่สวยงามมากอย่างแน่นอน เพราะอย่างน้อยวัดแก้วฟ้าก็ยังคงเหลือซากโบราณสถานโชว์เป็นหลักฐานอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเสาวิหารขนาดใหญ่ที่เหลือเพียงต้นเดียว ซึ่งตรงยอดเสาจะมีบัวกลุ่มมีลักษณะเดียวกันกับวัดพุทธไทยสวรรค์ ฐานเจดีย์อิฐทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่มีส่วนประกอบของศิลาแลงอยู่ นั่นหมายความว่าวัดแก้วฟ้าแห่งนี้อาจจะมีมาตั้งแต่ยุคต้นอยุธยา หรืออาจจะเก่าแก่กว่านั้น ก็คือยุคก่อนมีกรุงศรีอยุธยานั่นเอง อีกจุดหนึ่ง ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดอันซีนแบบสุดๆ ซึ่งถ้าไม่เดินเข้ามา จะไม่มีทางได้เห็นเลยครับ นั่นคือซากเจดีย์ของวัดแก้วฟ้า ที่ถูกขุดจนเป็นโพรงขนาดใหญ่ จนมนุษย์สามารถเข้าไปได้ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของพวกขุดกรุตามเจดีย์ต่างๆในอดีต และ ถ้าเรายืนอยู่ในเจดีย์นี้แล้วแหงนหน้าขึ้นด้านบนก็จะพบว่ารูบนยอดเจดีย์ทะลุลงมาจนถึงกรุเจดีย์ที่เรายืนอยู่เมื่อมีแสงอาทิตย์จากด้านนอกส่องเข้ามา นับว่าเป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามก็คงจริงอย่างที่วิทยากรทั้งสองท่านพูด ที่แห่งนี้ยังต้องการหลักฐานในอนาคตข้างหน้า เพื่อใช้ในการค้นคว้า และตามหาเรื่องราว เพื่อบอกเหล่าลูกหลาน ให้ทราบถึงการมีอยู่ของสถานที่ตรงนี้ ไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา ในอนาคต และร่วมกันศึกษาสืบไป
จากที่มีการใช้ไพ่ตัวเลขนะครับไพ่เลขพยากรณ์นี้นำทางในรายการลึกลับนัมเบอร์เนี่ยเราก็มายังสถานที่นี้ครับความสวยงามความเจริญรุ่งเรืองที่แทบจะลืมเลือนมองไม่เห็นซาก เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเก่าก่อนที่จะมีกรุงศรีอยุธยานะครับที่นี่คือ เขตของปะทาคูจามนะครับ เป็นอะไรที่ไม่คุ้นหูแต่ฟังแล้วเข้าไปในจิตวิญญาณรู้สึกว่า ชื่อนี้มีเสน่ห์น่าค้นหา ก็เลยได้มาที่นี่และก็ได้รับโอกาสนะครับที่ดีจากวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิท่านรู้ดีบอกเลยว่าที่นี่น่าเล่าเรื่องเพราะว่าถ้าไม่มีการเล่าเรื่องแม้ว่าจะมองเห็นได้ยากคนเข้ามาน้อยเนี่ยอาจจะลืมเลือนหายไป ก็เป็นดั่งที่จิตอธิษฐานนะครับที่ใดทำให้เจริญได้ทั้งโลกมนุษย์และโลกแห่งจิตวิญญาณก็ให้นำพาตัวของผมและก็ทีมงานเนี่ย มาทำรายการลึกลับนัมเบอร์ จากที่ได้เลือกไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาวนะครับไพ่เลขพยากรณ์นี้มาสถานที่แห่งนี้เนี่ย ก็เป็นตัวเลขนี้นะครับตัวเลข 99 ก็แทนความรุ่งเรืองวิจิตรนะครับความพิเศษ พิสดาร อันนี้คือความหมายตัวเลข1ตัวถัดมาเนี่ยก็ได้เป็นตัวเลข66ก็แทนความสวยงามอีก ผมรู้สึกว่าเป็นที่ที่เคยเจริญรุ่งเรืองอารยธรรมที่ พิเศษแต่พอไพ่ถัดมาเนี่ยเป็นเลขนี้คือเลข77เนี่ยอาจจะหมายถึงซากปรักหักพังหรืออะไรที่ รกร้างหรือถูกลืมเลือนไปแล้วฉะนั้น ก็เลยเป็นเหตุให้เราได้ประชุมกันและมาที่แห่งนี้นะครับก็คือปะทาคูจามเมืองเก่าเมืองโบราณก่อนกรุงศรีอยุธยา
อาจารย์สรสครับเป็นนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษปัจจุบันทำหน้าที่มัคคุเทศก์มากว่า10 ปีเป็นคนสุพรรณบุรีนะครับ
ในมุมมองของตัวเองความรักประวัติศาสตร์
ให้ความสำคัญต่อสิ่งที่เป็นสถานที่โบราณสถานเราอ่านก่อนค้นคว้าก่อนเราไม่ลบหลู่เกียรติเราไม่ทับถมเราไม่ ดูถูก สถานที่ต่างๆแม้ว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ได้รับการพัฒนาแต่ว่าเราก็จะพูดถึงความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ความมีศรัทธาความที่คนเคารพในสิ่งนั้นครับ
ที่ผมถามเรื่องความรักเนี่ยเพราะว่าความรักเนี่ยทำให้นำมาเจอกันผมรักชาติรักส่วนรวมผมเชื่อว่าจากที่คุยกันเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะครับคือสถานที่นี้จะถูกลืมเลือนแล้วก็ไม่ได้มีใครสนใจเพราะอยู่ในที่ที่ลึก แล้วก็ค่อนข้างจะมองไม่เห็น นะครับก็รู้สึกถึงความรักว่าเป็นห่วงเป็นใยเพราะท่านบอกว่าถ้าเกิด ผมอายุมากขึ้นที่นี่อาจจะไม่มีใครเห็นก็ได้นะถ้าไม่มีใครมาสนใจ
ครับ
นะครับอันนี้คือมุมมองว่าแสดงว่ารักสถานที่รักประวัติศาสตร์แล้วเราก็เลยมาเจอกัน
ครับ
ทีนี้ตรงจุดนี้เองนะครับจากไพ่ตัวเลขบอกว่าที่นี่คือที่ที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก
ครับแหล่งแถวนี้เจริญทั้งนั้น ต้องเจริญรุ่งเรืองไม่งั้นจะไม่มีวัดขนาดใหญ่และไม่มีวัดติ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 ดกันขนาดใหญ่มากกว่านี้นี่เรามาแค่วัดเดียวนะครับ เดินก้าวไปนิดเดียวเราก็เจอวัดที่ใหญ่วัดหนึ่ง แล้วก็ถัดไปก็อีกวัดหนึ่ง
ถ้าเปรียบเทียบให้เป็นภาพเนี่ยผมอยู่ในเมืองหลวงคนกรุงเทพนะครับ
ครับ
ย่านที่เจริญมากๆเนี่ยสุขุมวิทพระรามสี่ สยามสแควร์ เสมือนว่าตรงนี้คืออดีตคือใจกลางเมืองถูกไหมครับเจริญรุ่งเรืองมากๆ
น่าจะเป็นใจกลางเมืองที่เจริญรุ่งเรืองเพราะว่าใจกลางเมืองของเราเนี่ย มันคั่นด้วยแม่น้ำก็จริงแต่ว่าสองฝั่งฟากนี่ มันเจริญแต่ว่าคนละเวลากัน1 2 1 2แบบนี้เช่น บริเวณนี้เจริญรุ่งเรืองก่อนอยุธยาปีพ.ศ. 1893ถูกต้องไหม เพราะว่าเจ้าอู่ทองเองเนี่ยมาจากอโยธยาเนี่ยอพยพมาจากอโยธยาเนี่ย ทำไมไม่เลือกไปฝั่งแม่น้ำล่ะฝั่งนู้นล่ะทำไมมาฝั่งนี้ เพราะมองเห็นแล้วว่าฝั่งนี้มันเจริญ
ที่ตรง เมืองนี้ถือว่าก่อนกรุงศรีอยุธยาถูกไหมครับ
ก่อนกรุงศรีถูก
มันก็เลยทำให้คนไม่ค่อยรู้ว่ามีตรงนี้
แต่ว่าถ้าคุณจะพูดว่าถึงแขกที่มาอยู่นี่แขกก็มาอยู่ช่วงกรุงศรีไม่ได้มาอยู่ก่อนหรอกอยู่ก่อนก็น้อยมากครับผม
ความพิเศษเนี่ยตอนที่ผมศึกษาตรงนี้มาก่อนนะครับก็คือ
ครับ
มันจะมีเรื่องของระบบชลประทานมีเรื่องของการใช้ภูมิปัญญาในการบริหารน้ำผมมาที่นี่ผมเป็นคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องของอดีตแต่ไม่รู้ว่าถ้ามาชื่นชมที่เนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษแล้วหาได้ยาก
ถูกต้อง เกือบจะไม่เหลืออะไรแล้ว เกือบจะไม่เหลืออะไรแล้วมีท่าน้ำที่คนขึ้นลงเพื่อตักบาตรเพื่อใส่บาตรก็ไม่ได้อยู่วัดนี้อยู่วัดตะเวท นะคลองผ่านมาก็มีบันไดน้ำ ที่คนไปใส่บาตรนะฮะ ซากของความเป็นตลาดก็ไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับผมไม่สามารถจะ ยกตัวอย่างขึ้นมาให้เห็นภาพนั้นได้แล้วครับ
เนี่ยแสดงว่าเป็นไปตามไพ่นะครับคือหาร่องหารอยหาภาพประกอบกันเนี่ยยากมาก
ยากมาก
แต่เคยเจริญรุ่งเรืองมากๆ
เคยฮะ
ตอนนี้ผมทำเรื่องประชาคูจาจะมาที่เนี่ยมายังไง
มาไงคุณก็ยึด คลองตะเคียนตลาดคลองตะเคียนไว้ก่อน
อ่า
ให้เขามาแวะคลองตะเคียนกินข้าวพี่น้องชาวมุสลิมเสร็จแล้วก็แวบมาตรงนี้เองนิดเดียวเองเลยแวะพุทธไทยสวรรค์มา
อ่า
คุณออกซ้ายมาเดี๋ยวคุณเจอตลาด
ก็คือเริ่มจากคลองตะเคียนก่อน แล้วก็มาแวะ
และ นั่นแหละแล้วก็มานี่นิดเดียว
ก็คือเส้นทางเดียวกัน
ซึ่ง พี่น้องชาวมุสลิมคลองตะเคียนเนี่ยบอกอาจารย์ช่วยผลักดันหน่อยได้ไหมขอขึ้นป้ายว่าขอต้อนรับสู่ชุมชนมะลายู โอ้ ถ้าผมเป็นชุมชนมะลายูแล้วเนี่ยผมจะขึ้นป้ายผมจะทำอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับมะลายูใครมาเที่ยวของผมเนี่ยต้องแฮป แล้วเนี่ยนะถ้าคุณมาเป็นคณะจะให้ผมพาไปที่มัสยิดเนี่ยคุณจะได้รับการต้อนรับจาก โต๊ะอิหม่ามอย่างดี น้ำหวานอย่างดีขนมบอดิน เขามาเล่าให้ฟังออกอากาศอ้าวตอนนี้มีคณะมาเยี่ยมเราแล้วขอต้อนรับ ขนาดนั้น นี่คุณก็ทำอะไร คุณก็ทำอะไร
ละหมาดเหรอ
นี่คือความแตกต่างกับศาสนาพุทธเรา ใครว่างมาสวดมนต์กันเพดานนี้ได้เวลาแล้ว มาที่มัสยิดบัดเดี๋ยวนี้เห็นป่ะ
อ๋อคำแปลเหรอครับ
เห็นป่ะ เนี่ยถ้าใครว่างไป แต่งชุดขาวใส่หมวก
เอาละถึงช่วงสำคัญนะครับก็คือการอธิษฐานจิตที่จะเลือกไพ่ เลขพยากรณ์นี้ไพ่พลังตัวเลขนี้นำทางนะครับขอครูบาอาจารย์เมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพระสยามเทวาธิราช เมตตานำพาให้รายการลึกลับนัมเบอร์ไปยังสถานที่ที่เหมาะสมที่จะทำให้เกิดความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมคือเกิดการรับรู้ในฝ่ายของคนทั่วไป ให้มาเยี่ยมเยือนมาเยี่ยมชมหรือสนับสนุนให้เกิดความเจริญนะครับส่วนฝ่ายแห่งจิตวิญญาณนั่นคือผมก็น้อมนำบุญกุศลไปยังทุกสถานที่ แล้วเชื่อว่าใครที่ดูแล้วรู้สึกถึงความพิเศษของคลิปนี้ก็จะร่วมด้วยช่วยกันนะครับเอาละนะครับให้ลูกได้นำพาไปเจอสิ่งที่ดี สิ่งที่ พิเศษนะครับแล้วเหมาะสมควรแก่เวลาที่จะเปิดเผย อย่างอันนี้ ถ้า 2112 สำหรับผมนะครับสถิติที่ผมเจอเนี่ยถ้าตัวเลขนี้จะหมายถึงการทะเลาะกันหรือความขัดแย้งหรือความที่ มันไม่ลงรอยไม่เป็นหนึ่งเดียวหรืออาจจะเป็น2วัฒนธรรมในพื้นที่นั้นก็ได้นะครับ ถัดมาเป็นตัวเลขนี้ นะครับ เป็นตัวเลข 99 นะครับตัวเลข 99 ก็คือความพิเศษ ความไม่ธรรมดานะครับหรือความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณที่เด่น เอาละสุดท้ายนะครับ อันนี้ตัวเลข 3883 อาจจะเป็นอะไรที่เป็นอบายมุขนะครับหรือเป็นอะไรที่เจริญรุ่งเรืองในทางวัตถุ ไปแล้วนะครับ ฉะนั้น โจทย์ที่จะแนะนำไปยังสถานที่ต่อไปเนี่ยเรียกว่า Key Message นี้ บ่งบอกถึงความขัดแย้ง ความที่มี2อย่างในพื้นที่เดียว นะครับไม่เข้ากันแต่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ มีความลึกลับศักดิ์สิทธิ์มีความพิเศษในตัวนั้นในที่นั้นเอง ทีนี้ 3883 แทนความวุ่นวายอาจจะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองหรืออะไรที่เป็น dark dark สีเทาก็ได้ นะครับ ก็เป็นอะไรที่ทีมงานและผม จะตั้งใจหาคำตอบแต่ทีนี้ท่านที่ดูอยู่สามารถคอมเมนต์นะครับ ว่าเอ๊ะที่ต่อไปคือที่ใดนะครับเพราะว่า Key Message ได้ออกมาแล้วอยากให้ทุกคนร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับ พวกเราก็ตั้งใจที่จะไปยังที่ต่างๆต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ได้เรื่องราวดีๆมา เป็นของกำนันแก่ทุกท่านเอาละรายการลึกลับนัมเบอร์นี่นะครับถ้าท่านใดชอบกดไลค์กดแชร์ไม่พอ อยากให้คอมเมนต์พลังดีๆเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำรายการนี้ต่อไป แล้วพบกันนะครับ
AYOTHAYA MEDIA International.